มีไม้บรรทัด อ่า บางคนไม่มีไม้บรรทัด บางทีไปซื้อเครื่องใหม่ ไปลงโปรแกรมมาใหม่ พอเปิด Word ขึ้นมาปุ๊บ ไม้บรรทัดหายครับ ไม้บรรทัดหาย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ไปเพิ่มไม้บรรทัด มันก็จะไม่มา เพราะ default นะ default ของ Microsoft Word ไม่มีไม้บรรทัดมาให้ครับ เนาะ มันไม่มีไม้บรรทัดมาให้ เราจะต้องเปิดไม้บรรทัดขึ้นมา นี่ไม้บรรทัด มันจะเป็นตัวนี้ครับ ไปที่ view ครับ แล้วก็ ruler ครับแค่นี้เอง เดิมจะเป็นอย่างเงี้ย โล่งๆเนี่ย เราใส่ที่ ruler เข้าไป ทำไมถึงได้อยากให้ใส่ไม้บรรทัด เวลาที่จัดหน้าจอ จัดเอกสาร จัดข้อความต่างๆ ไม้บรรทัดจะช่วยเราได้ ถ้าเกิดเราไม่มีไม้บรรทัด มันจะจัดยากมากนะครับ อ่า อันนี้คือ ruler นะครับ สิ่งแรกที่จะเจอเลย เอ้ย ไม้บรรทัดหายไปไหน อยู่ที่ view ถ้าเกิดว่าภาษาไทย ภาษาไทยก็น่าจะเป็นมุมมอง มุมมองแล้วก็ไม้บรรทัดนะครับ เอาไม้บรรทัดขึ้นมาโชว์ซะหน่อยนะ เพื่อที่จะใช้งานได้นะครับ บางคนมีแล้วนะครับ มีแล้วก็ไม่เป็นไร มีแล้วก็ดีนะครับ ถ้าเกิดยังไม่มีกด ruler ตรงนี้ นี่คือปัญหาที่บางทีผมไปเปิดเครื่องนักศึกษาที่ผมสอน บอก อ้าว ไม้บรรทัด ทำไมไม่เปิดไม้บรรทัดขึ้นมา บอกหาไม่เจอ ไม่รู้อยู่ที่ไหน นี่ครับ ไม้บรรทัด